เป็นนำเน็ตบ่ เม้นไม่ขึ้นเลย สบายดี เม้นบ่ขึ้นเลย อืม เน็ตดีอยู่บ่คะ คุณส่งเช็กให้แหน่ มาแล้ว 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 พู้น ยอดกดไลก์สิบห้าแล้ว ยอดคนเบิ่งสี่คนแหม มันเป็นนำหยังน้อ เข้ามา เข้ามาค่ะพี่น้อง เดินทางปลอดภัยลูก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้จัดการด้วยนะคะ พี่พิชิตนะคะ มาจักคนน้องหล้า มากับ เอ่อ น้าสาวบุญส่ง เลาก็ไปนั่งข้างหลังเดะ <laughs> เดี๋ยวพักกินข้าวสิให้เลามานั่งหน้านำนะพี่น้อง ไปไสน้อ นะ ไปเลย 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 <laughs> นะคะ พ้อกันพี่น้อง เอ่อ อยู่ที่จังหวัดเลยนะคะพี่น้อง อำเภอ
ด่านซ้าย
ด่านซ้ายนะคะพี่น้อง พี่น้องชาวจังหวัดเลยนะคะ ภาพชัด ภาพชัดจนอิหยังเกาะ โอ้ ชัดเจนสบายดีสาวหล้า โดย สบายดี สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สบายดีพ่อ ๆ แม่สุผู้สุคนนำกันและกันนะคะ พ้อกันพี่น้องอยู่จะ อำเภอด่านซ้ายนะคะ จังหวัดเลยนะคะพี่น้อง ชาวจังหวัดเลยมาให้กำลังใจหล้าแหน่เด้อพี่น้อง พี่น้องทางฝั่งลาวเรานำนะคะ กับงานคอนเสิร์ตพี่แมน วงดนตรีของพี่แมน <laughs> ข้อยลืมชื่ออ้ายเลา ดูอัน แล้วก็วันที่ยี่สิบสามก็คุณย่านกนะคะ เสียงอีสานนะคะพี่น้อง โอ๊ย หล้า อยู่วัดป่ามหาโชค พระอาจารย์ก็ว่าวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ มิถุนา เพิ่นสิให้ไปเปิดงานอยู่วัดป่ามหาโชค สังวาลนะคะพี่น้อง อยู่ดงเห็ด แล้วหล้าน่ะ สิลงกรุงเทพ วันที่ <laughs> ยี่สิบแปด โอ๊ย พี่น้องจักแนวใด สวัสดีค่ะพี่พิชิตนะคะ อ๋อ วงหมอลำ ขอบคุณผู้จัดการด้วยค่ะ วงหมอลำขวัญใจแฟนพี่แมน พี่แมน เนี่ย พี่แมนจักรพันธ์นะคะ ไปให้กำลังใจหลานแหน่เด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะพ่อเต้ โอ้ เดินทางปลอดภัยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพ่อๆแม่ๆนะคะ สบายดี เอาพ้อกันทางสายชัยยาวพี่น้อง เส้นทางแห่งฝัน คือสิพาฝัน หลายอย่างแท้น้อ ขอบคุณมาลัยนะคะ ขอบคุณมาลัย ขอบคุณน้ำใจจากพ่อๆแม่ๆซุผู้ซุคนนำกันและกันนะคะ ขอบคุณพี่น้องชาวไทย แล้วก็พี่น้องทางฝั่งลาว แล้วก็พ่อๆแม่ทาง ยู เอส เอ นะคะ แล้วก็ทุกหม้องทุกบ่อนนะคะ แฟนคลับแฟนเพลง ที่ให้กำลังใจหล้าเด้อ คุณส่งมานำบ่ บ่ค่ะ บ่ได้เอามานำดอก ข้อยกินหลาย <laughs> คุณส่งกินหลายอีหลี โอ๊ย ลาบ่ไหว บ่ไหวแรง เมื่อคืนนี้กินข้าวเท่าใดเกาะ เกือบครึ่งล้านแหม <laughs> ยังเหลืออีกเท่าใดเกาะ หกพัน พอดีครึ่งล้านเลย ล้านกีบหั้นนะ เว้าหยอกเว้านัวหัวม่วนกันนะพี่น้อง ผ่อนคลายยามเช้านะคะ หนทางสายฝัน คือสิฝ่าฟันหลายอย่างแท้น้อ สิหลับแล้ว กินหลายนั่งหน่อยหนึ่งก็สิหลับแล้ว ไคแต่แล <laughs> ทำงานวนไปค่ะพี่น้อง ให้กำลังใจกันแหน่เด้อจ้ะ สบายดีลูกสาว เดินทางปลอดภัยเด้อลูก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณช่อดอกไม้สวยๆงามๆนะคะ จากพ่อๆแม่ๆนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ สบายดีพ่อนิพนธ์นำเด้อค่ะ เดินทางปลอดภัยเด้อลูกสาวโดย ขอบคุณค่ะ อา วันนี้แชทมาอีกแล้ว จากเอ่อ พ่อเต้พาเที่ยวนะคะ ให้มา สามสิบห้า คะแนน เย้ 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 โอ๊ย ได้เฮงแต่เช้า รวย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  <laughs> เจอกันที่หน้างานนะครับ ลูกสาวว่าซั่นขอบคุณค่ะพ่อ โอ้พ่อก็มา ซื้อบัตร ซื้อบัตรไปให้กำลังใจลูกสาวเยอะๆนะครับพี่น้องว่าซั่นผู้ใดน้อพี่ต้นบ่หรือผู้ใดขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ อ้าว ขอบคุณมา ขอบคุณจากพ่อบรรจงนำเด้อค่ะ ให้มาอีก สี่สิบ คะแนนนะคะพ่อบรรจงลุงลำเพลินขอบคุณหลายๆค่ะพ่อ ขอให้ร่ำรวยกว่าเก่านะคะ ให้หล้ามาแล้วก็มื้อนี้ก็ขอให้ เฮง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 รวยรวยนะคะพ่อ เลขหยังก่อนเลขรถอะข้อยลืม
หกเอ้ยบ่แม่นสี่หกสองสี่หกสอง
สองหกสี่
จื่อแต่สามตัว
เลขรถเราพันหนึ่งเก้าเก้าแปดกด
จะพาไปซื้อเลขหน้า
เลขห้าม
เอามันก็ปีนเอาเด้นี่ อันนี้ก็หกสองเศร้าหกนะ
อืม
หกสองเออ
หกสองสองหก
เอาไหมบุญส่งข้อยบ่ซื้อดอก
ไปซื้อแต่เลขรถเปิดสามพัน
ป้าเลขรถไผ
เลขรถเรานี่เลย
เออคันถือกับเจ้าผู้เดียว ฟันข่อยโลดอืม Oh my god อ้ายมาท่าแต่เช้าแล้วบ่อ้าย
มาถ่าจะหกโมงครับ
โอ้
มาถึงจะตีห้านั่นแหละ
ป๊าด
มาถ่ามาถึงมาถึงด้านแต่หกโมง
หกโมงเอาบุญส่ง ของฝาก จัดไปค่ะอย่าให้เสีย อย่าลืมซื้อลูกอม เอ่อ นุนุนุโอ้ยพ่อลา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 บ่เป็นหยังค่ะพ่อลาไหวค่ะพ่อแต่ว่าแม่น่ะไปนำบ่ได้เพราะว่าเลาบ่สบายแหน่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือขี่รถน่ะขึ้นเนินขึ้นเขาแม่เลาเลาเมารถขนาดไปอยู่ทางอันนี้เลาก็ยังเดี๋ยวนี้เลาไคแหน่คันแว้นเลานั่งได้แต่ถ้านั่งรถเก๋งเนี่ยเลานั่งบ่ได้เลาเมาเลาวินนะเอาสามร้อยกว่าคนนี่นั่งรถตู้ผู้ใดบ่ทันก็เกาะล้อมาเด้อค่ะนั่งตักลากก็ได้สามร้อยกว่าคนนะคะฝากกดไลค์ให้หลานแหน่เด้อค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังใจเส้นทางสายฝันเปิดเพลงบ่มันส่งกอดใจหลานแหน่เห็นบ่เห็นบ่รอนะคะพี่น้องเพลงอยากกอดผัวเขาไวๆนี่ค่ะน้องลาโดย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 
เอาบ่คะ
เห็น เห็นเบิ่งมันก็สิเข้าตั่วเฮ้ยเปิดเด้อ
เอา
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เด้อเอาเพลงอั่นอำลาพลังบวกสู้ๆขอบคุณค่ะ เดินทางเขาสูงสองลูกโอ้พ่อแม่นบ่ค่ะอยู่อำเภอด่านช้าย จังหวัดเลย ได้บ่
เอาบ่ บ่เข้า
ฮะ
บ่เข้า
บ่เห็นหยัง
มันคือมีโฆษณา
อ้าวมันก็ได้แล้วเนาะมันก็บ่ได้ว่าบ่มีโฆษณาเดะล่ะ
แล้วข้อยฟังแต่ละเทื่อบ่ได้มีโฆษณาก็เห็น
เอ้ามันหาก็เห็นมันก็เปิดได้บ่
จะบ่ปิดของเจ้ามันสิเข้า
เขา
เส้นทางชีวิต ฟ้าลิขิตเอาไว้ ปัญหามากมายหลากหลายที่ต้องเผชิญ ความหวังอีหลา หากหน้ามาไกลเหลือเกิน ละหงละเหินเดินตามความ ฝันมาไกล หลายเทื่อฮ้องไห้ท้อใจยามมีดราม่า ลอยผ่านปัญหา
ยี่สิบห้าคำล่าไปรับเชิญ
ต้องมา หาทางแก้ไข
เอ่อ
เมตตา
เอ่ออีหยังก่อนเนาะไปรับเชิญ
แน่เด้อรู้ตนแน่เด้อ
ส่ง
ฝากเป็นแรงใจ
โดยแม่นแล้วค่ะแม่นแล้วค่ะ จังหวัดชัยภูมิค่ะ
พี่น้องสองฝั่งลาวไทยเมืองนอกแดนไกลปลอบใจ
บัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคะแนนค่ะ ไปให้กำลังใจหลานในเด้อค่ะขอบคุณมันนี่แชทด้วยนะคะ จากพ่อ
ลา แน่
หนึ่งร้อยคะแนนค่ะ
พ่ายแพ้ ใน
แล้วก็ขอบคุณ
ใจ บ่มี
มันนี่แชทจากพี่
ไผแน่
จากพี่
ชีวิตลำเค็ญ
T I A นะคะ D A
ปัญหาเข้า มาลังแก
N I E L L S นะคะ
ถ้าบ่มี
สิบเก้าเออยี่สิบดอลลาร์นะคะ
พี่ แฟนเพลงปลอบใจ take care
ขอบคุณกำลังใจน้องกันละกันนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะขอบคุณความหักความแพงนะคะขอบคุณกำลังใจนะคะ
มื้อนี้บ่มีแพ้แท้ กำลังใจต่อสู้ปัญหา
ขอบคุณมันนี่แชทด้วยนะคะ
หลายร้อยดราม่า
มาอีกแล้วค่ะจากพี่
ชีวิตของอีหลาน้อย
P R A D เอ่อ I T นะคะสี่สิบคะแนนนะคะขอบคุณกำลังใจพี่น้องชาวไทยนะคะ
สิสู้ บ่ถอย ค่อยๆเช็ดรอยน้ำตา
แล้วก็ <laughs> รูปเป็ดน้อยกับดอกกุหลาบขอบคุณหลาย ๆนะคะ
ขอบคุณหลายๆแห่งใจที่มอบให้มา ฮักแพงรู้ตนคำลาให้เศร้าดราม่าอีหลาแน่เด้อ
พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อปี้นะคะ พี่น้องนะคะ อยู่ที่อำเภอด่านซ้ายนะคะ จังหวัดเลยนะคะเอามาอีกแล้วค่ะ <laughs> วันนี้แชทมาอีกแล้ว ขอบคุณวันนี้แชทนะคะ เอ่อจากพี่ L L A O นะคะ แล้วก็ F O O B นะคะ เลิฟนะคะ รัก เอ่อสิบ สิบสี่นะคะสิบสี่ดอลลาร์หลักก็บ่แน่ใจนะคะ อ่านบ่เป็น C C A นะคะหลักก็บ่เข้าใจจากร้านอาหารลาวไทยโอ้ขอบคุณหลาย
พ่ายแพ้
ๆ นะคะ ขอให้มีลูกค้าหลาย
ใน ใจ
ๆนะคะ
บ่มี
ขอให้ขายดิบขายดีคือเทน้ำเททานี่เด้อคือน้ำใจไมตรีที่มอบให้หลายนะคะ
ไผแน่ ชีวิตลำเค็ ญ
ขอบคุณหลาย ๆ นะคะพ่อพ่อแม่
ปัญหาเข้ามาลัง
พี่น้องชาวไทยอยู่ทางต่างประเทศนำขอบคุณกำลังใจพ่อพ่อแม่แม่ทุกผู้ทุกคนนะคะ
แก ถ้าบ่มีพี่น้อง แฟนเพลงปลอบใจ take care มื้อนี้บ่มีแพ้แท้
กำลังใจต่อสู้ปัญหา
กำลังใจ ต่อสู้ปัญหา หลายร้อยดราม่าชีวิต
หลายร้อยดราม่า ชีวิตของอีหลาน้อย
ของอีหลาน้อย สิสู้บ่ถอย
ค่
ค่อยๆเช็ดรอยน้ำตา
อยๆ
ขอบคุณหลายๆแห่งใจที่มอ บให้มา ฮักแพงรู้ตนคำลาให้เศร้าดราม่าอีลาแน่เด้
ขอบคุณพ่อพ่อแม่พลังบวกนะคะ และก็พลังเงียบ ขอบคุณกำลังใจความฮักความแพงนะคะ บ้านฮักเป็ดน้อย บ้านฮักเลิศสำราญหนองโขงนะคะ และก็บ้านฮักเป็ดน้อยพลังบวกนะคะ
เข้ามา
อ๋อแม่เพิ่นบอกแม่เพิ่นอยู่แคนาดานะคะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อแคนาดาน้องหลาโดยขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ นะคะแม่ เป็นกำลังใจให้ขอให้แม่ก็ขายดิบขายดีร่ำๆรวยๆนะคะแม่
ใหม่เวส